น้ำ พัชรพรออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะ โพสต์คลิปลง IG เผยบ่ายนี้เตรียมหอนค่ะ ส่วนทัวร์ที่จะไปลงโกโก้อารยะสุภเลิกค่ะ ไม่ต้องเพราะว่ามันปิดเครื่องนอนไปแล้วค่ะ กลายเป็นกระแสดราม่าสะเทือนเวทีมิสแกรนด์เลยทีเดียวค่ะ หลังบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลออกมาฟาดอิงฟ้าวราหะ ลูกรักเบอร์ล่าสุดพร้อมลั่นดังได้ก็ดับได้ น้อยใจที่โดนด่าแล้วอีกฝ่ายไม่เคยออกมาปกป้องเลย รวมถึงฟาดอักษรย่อตอนอที่แอบพาสาวอิงฟ้าไปเที่ยวสิงคโปร์ค่ะฉะแรง ตอนไม่ดังทำไมไม่รักมารักอะไรตอนนี้ล่าสุดรุ่นพี่เวทีมิสแกรนด์ค่ะ ก็ได้รวมตัวกันออกมาฟาดหรือว่ามาโพสต์ถึงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะนำโดยสาวโกโก้อารยะสุภเลิกค่ะ โดยเธอเนี่ยโพสต์ลงสตอรี่ IG ค่ะว่าตอนสัมภาษณ์น้องในห้องดำพี่จำได้ว่าน้องตอบพี่ว่าพร้อมเป็นนางงามพร้อมใช้ จะไม่มีคำว่าเหนื่อย เพราะรอชื่อเสียงมานานแล้ววันนี้ทำไมเอาคำว่าเหนื่อยมาอ้าง ขอน้องอิงฟ้าคนเดิมตอนที่หนูสัญญาในห้องดำได้ไหมผจก.กองประกวดค่ะ นี่ก็เป็นการโพสต์ของโกโก้อารยะนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะฝ้ายสุภาพรมะลิซ้อนค่ะ ก็ได้ออกมาปกป้องณวัฒน์ค่ะ ว่าเป็นคนที่อยู่เคียงข้างมาตลอด และไม่เคยทิ้งนางงามมิสแกรนด์เลยสักคน ฝากถึงกลุ่มคนที่ด่าองค์กรมิสแกรนด์ถ้าไม่รู้จริงขอให้หยุดค่ะ เพราะว่าระวังผลกรรมมันจะตกไปที่คนที่คุณรักนั่นเอง และคนที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือสาวน้ำ พัชรพรค่ะ เธอเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ภาพยิ้มเบะปากค่ะ พร้อมข้อความบอกว่ารอตูละ4 5 5 และเธอก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ เพราะเธอเนี่ยยืนยันว่าเธอจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ เพราะว่าไม่อยากหอนไม่อยากรับประทานอาหารสุนัขนั่นเองค่ะจนล่าสุดค่ะเจ้าตัวได้มีการออกมาไลฟ์แล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ค่ะว่าเขาเป็นพ่อลูกกันเขาทะเลาะกันเดี๋ยวเขาก็ดีกันงอนกันบ้างคนรักกันเดี๋ยวเขาก็ดี ก็รู้สึกว่าเตรียมเป็นหมาแน่เตรียมหอนคนที่ไปด่าเขาต้องเตรียมเงินในบัญชีให้ดีๆนะ เหมือนคนในครอบครัวเขาทะเลาะกันแล้วเราเป็นป้าข้างบ้านที่ชอบไปยุ่งวุ่นวายนั่นแหละเรื่องนี้ขอไม่ยุ่งนั่นเองค่ะล่าสุดเจ้าตัวได้มีการออกมาโพสต์คลิปลง TikTok ค่ะเมื่อวานนี้วันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมาซึ่งในคลิปค่ะเธอพูดเอาไว้ว่าหลังจากวันที่ 22 เวลาประมาณบ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะร้านอาหารสัตว์ได้เปิดตั้งแต่บ่ายโมงถ้าคนใดต้องการจะซื้ออาหารเปียกอาหารเม็ดอาหารกระป๋องก็สามารถเข้าไปหยิบจ่ายกันได้ส่วนคนที่จะไปทัวร์ลงโกโก้อารยะสุภเลิกไม่ต้องค่ะเพราะว่าปิดเครื่องนอนไปแล้วไม่เจ็บแล้วมันมาลงที่ตูนั่นเองค่ะไปชมคลิปของสาวน้ำกันเลยค่ะ
หลังจากวันที่ 22 บ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ น้ำอาหารสัตว์ได้เปิดตั้งแต่บ่ายโมงนะคะ คนใดที่ต้องการจะซื้ออาหารเปียกอาหารเม็ดนะคะ หรืออาหารกระป๋องก็สามารถเข้าไป หยิบจ่ายนะคะกันได้นะคะ ส่วนคนที่จะตั้งทัวร์นะคะ ไปที่โกโก้อารยาสุภเลิกก็ไม่ต้องนะคะ เพราะว่ามันปิดเครื่องนอนแล้วมันไม่เจ็บค่ะ มาลงที่กูนะคะ
เราต้องมารอดูกันค่ะว่าบ่ายโมงนี้เป็นต้นไปจะมีความเคลื่อนไหวอะไรออกมาบ้างของฝั่งบอสณวัฒน์แล้วก็ฝั่งสาวอิงฟ้าหรือว่าจะมีการออกมาจับมือแถลงข่าวประกาศข่าวดีอาจจะเป็นไปได้นะคะแล้วถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ